เครื่องก็สระเอ
อ่า
สระเอแล้วก็
เริ่มเขียนนะคะ
คอควายสระอือไม่เอก
อ่ะ โอเคค่ะได้ยินไหมคะ
ออ่างงองู
ได้ยินไหมคะโอเคนะคะ มือไปโดนค่ะ <laughs> มือโดนปุ่มเสียงค่ะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะช่องดีเดย์ Channel นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ หน้า เยี่ยมนะคะจากคุณโสพลขอบพระคุณค่ะ ค่ะ บรรยากาศ นะคะนะตอนนี้พิธีกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ อ๋อค่ะพี่ดาว จ้านะคะขอบพระคุณที่เป็นห่วงนะคะ
แต่ไอ้นั่นลาย
อืม
จ้า
อ่า เดี๋ยวแอลจะไปมุมนี้ดีกว่ามุมแม่บาวหอมดีกว่านะคะนะ เราก็จะไปด้านหลังองค์ปู่เอานะคะนะคะ อ่าถ้าไกลให้ซูมภาพไม่ไกลค่ะไม่ไกลเดี๋ยวแอลจะมาตรงนี้ดีกว่าตรงแม่บ่าวหอมดีกว่านะ อยู่กับแม่บ่าวหอมคนสวยนะคะ นะคะ
อยู่กับแม่นะ
ค่ะอยู่กับแม่ดีกว่าปลอดภัยนะคะอยู่กับแม่ อบอุ่นนะคะอยู่กับแม่อบอุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
แสงมันจ้านะคะ
เนาะ แสงมันจ้านะคะ
จ้ามาก
ดีค่ะคุณรัฐธรรมที่รัก จาก คุณอ้อพีรดานะคะ สวัสดีนะคะ
ตรวจสอบก่อนที่จะมีรำนะคะ
นี่จะมีรำใช่ไหมคะ อ๋อพอดีเลยนะคะ
บวงสรวงนะคะค่ะน้องคิง
รำบวงสรวงอ้อแอลได้มาทันพอดีนะคะเนาะ
ดากอนนะคะ จะ มารำบวงสรวงในวันนี้ด้วยนะคะ
สวยค่ะ สวยมาก
พระอาจารย์พล
อ่า
ท่านก็ห่วงใยพวกเรานะคะ ขอแสดงความยินดีกับลุงป้านะคะขายปังๆนะคะวันนี้
อืม อ่า อุ๊ยวันนี้นะคะจะมีการรำบวงสรวงแบบชุดจัดเต็มเลยค่ะทุกท่าน นั่นค่ะ ตรงนั้นนะคะเห็นไหมคะ อย่างสวยงามนะคะวันนี้นะคะอือหือ
ที่นะคะทำไมภาพมันหมุน
นะคะนะ
เนาะทำไมมันหมุนบ่อย
อ่า
มันหมุนเนาะ
น่าจะ โอ้สุดยอดเลยค่ะงานวันนี้ได้รับเกียรติมาโอ้ยนะคะขอบพระคุณนะคะสู้ๆจากคุณอ้อพิรดานะคะขอบพระคุณค่ะ
สลับเน็ตนะคะขอสลับเน็ตใช้ Wi-Fi ของลุงพลนะคะ
พี่บ่ได้ยินฮ่าๆอ้าวไม่ได้ยินเหรอคะพี่ทาม หนูก็กดเสียงเต็มนะคะ
ไม่รู้ว่า จะชัดหรือเปล่าชัดแจ๋วไหมถ้าเต็มแล้วหมุน
แป๊บนึงนะคะ
หมุนหมุนไม่ชัดนะคะ ตอนนี้ใช้ Wi-Fi ของลุงพลนะคะ
อ่ะได้ยินไหมคะ test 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 เสียงนะคะพี่ทาม
ไม่
ตอนนี้เครื่องบวงสรวงนะคะ ได้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอนะคะ รอ คนที่รำอยู่นะคะ เพิ่น ได้แบบ คัดสรรคนรำแบบสวยที่สุดนะคะ สวย ได้ยินแม่บอกว่าสวยนะคะ สวยมากนะคะเป็นบุญตานะคะ ที่เราได้ชมในงานวันนี้นะคะนะ อ่ะ สำหรับงานวันนี้นะคะ ก็เป็นบุญตานะคะ บุญตาแอลนะคะ แอลก็ไม่เคยได้ดูงานแบบนี้นานแล้วนะคะ จากสมัยก่อนก็เรียนมาก็เคยดูนะคะ แต่ตอนนี้ก็เป็น ประสบการณ์ชีวิตจริงนะคะทีนี้นะคะ
ยังไงก็ขอฝากนะคะฝากพี่ๆนะคะ FC ที่น่ารักนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็แอดมินนะคะช่วยกันดันช่องพี่บ่าวหอมสุริยันนะคะ
ค่ะ
ขึ้นมาใหม่นะคะให้เกิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปักหมุดด้วยนะคะ
จ้านะคะพี่ๆยูทูบเบอร์ก็เริ่มเข้ามาข้างในแล้วนะคะณตอนนี้ เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ สงสัยจะคงจะเหลือรอดนตรีนะคะ จ้าลุงน้อยนะคะ โอเคค่ะอยู่นิ่งๆนะคะเนาะไม่ต้องขยับเขยื้อนอะไรนะคะเนาะ ตามนั้นค่ะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ มาแล้วนะคะสงสัยมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้
คุณกระหลง
ใช่ค่ะ ขอให้ธุรกิจลุงพลป้าแตนปังๆนะคะ จากคุณพี่ลมนะคะ
มาแล้วนะคะ ลุงพลออกมาแล้วนะคะ
ถึงเวลา ตอนนี้9 โมงนะครับ
ไม่ชัดหรอคะ
ตอนนี้9 โมง
นี่นะ
ยังไม่ถึงครับ
ค่ะช่องแม่บ้าน ชัดหรือเปล่าแค่นั้นนะคะ
แม่อย่ามาค่ะหนู โอเค
แอดขออนุญาตเปลี่ยนมุมนะคะ
ค่ะ
ที่จะได้รับชม หน้าตาของลุงพลนะคะ
ใช่ค่ะ
พอดีแอดตัวเล็กนะคะแอดก็เลยมุดเข้ามาได้นะคะ
รีบๆเลยนะตัวเล็กนะคะ
ค่ะลุงพล
จุดธูป
นะคะ สวัสดีค่ะ
แตนนะคะ
นี่ค่ะป้าแตนกับลุงพลนะคะ ทรงผมทรงนี้โอ้ยเราจะต้องไปตัดแล้วค่ะเนาะ น่าเห็นอุ้ยคุณแม่ นะคะ
ขอแทรกหน่อย
เจ๊มาเจ๊มา
พี่คะภาพชัดไหมคะ
เจ๊
จ้า
ตอนนี้แอด
สงสารเจ๊ไหม
มากเลยนะคะ มาถูกมุมแล้ว
เจ๊รักน้องไหม
ถือว่ามีบุญนะคะ
รักค่ะ
โอเคน้องก็รักเจ๊
ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันดึงกันหลายคนเด้อ เสียงภาพเบลอใช่ไหม
ตกใจ ตกใจฝั่งรั้วนะ
หัว
ไหน
หามุมดีๆไม่ได้แล้วค่ะ
Congratulation ค่ะ to ลุงพลป้าแตน business สู้ๆโอเคค่ะ วันนี้ลุงพลแต่งตัวเป็นยังไงบ้างคะทุกคน
งาน
ทุกคนคอมเมนต์ซิว่าลุงแต่งตัวเป็นยังไงวันนี้ เหมือนนักธุรกิจเลยนะคะวันนี้ สวัสดีจ้าบ่าวอุดรไทย USA นะคะแอดมินของเรามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเอ็มขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว ทุกคนจะปวดหัวนะคะ
อะไรคะ ดู
อ๋อก็ได้แป๊บนึง เดี๋ยวเอ็มตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะทุกคนจะได้ไม่ปวดหัว หามุมดีๆให้ก่อน
แอดขอเงียบเสียงก่อนนะคะ
รอแหลมเลยใช่ไหมคะคุณโฟโฟบอกว่ารอแหลมไป คุณอาราตรีบอกว่า uncle พล so handsome
กล้อง
เห็นไหม ไม่มีใครบัง ได้ เห็นไหม เดี๋ยวข้างขา
ไปกัน โอ้ไม่ดอกไม้
อยู่ต้อง
เสียงสวย เสียงขวา